คู่รักคนดังโพสต์ซึ้งครบรอบแต่งงาน สาม ปียังหวานปีหน้าเตรียมปั๊มลูกแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักสายกินที่มีแฟนๆติดตามกันเยอะมากๆเลยแหละค่ะสำหรับคู่ของสาวตู่ปิยวดีมาลีนนท์และสามีมาวินทวีผล ที่หลังจากแต่งงานทั้งสองก็ได้เริ่มต้นชีวิตคู่ ซื้อเรือนหอร่วมกันแล้ว พร้อมอัปเดตความคืบหน้าผ่านทาง ไอ จี อยู่เรื่อยๆ ล่าสุดมาวินได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาครบรอบแต่งงาน สาม ปี พร้อมข้อความสุดซึ้งว่าจะอีกกี่สิบปีก็จะเป็นหมาป่าล่าวดีตลอดไป อยู่กันไปจนแก่เหมือนรูปที่สองนะจ๊ะ แอดตู่ underscore ปิยวดี แฮชแท็ก happy anniversary แฮชแท็ก มาวินวดี stay together ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองยังได้เผยแผนมีทายาทกันเอาไว้ด้วยว่า ตอนแรก plan ว่าอยากมีลูกสองคนค่ะ ก็ plan ว่าจะมีทีละคน แต่พอมาถึงอายุเท่านี้แล้วก็คุยกับคุณหมอ คิดว่าถ้าแฝดได้ก็น่าจะแฝดเลย เพราะว่าทีละคนไม่ทันแล้ว ตอนแรกอยากจะมีปีนี้เลย แต่ปีนี้เป็นปีเถาะ แล้วมาวินเป็นปีระกา แล้วมันชง แล้วคือถ้าลูกออกมาเถียงกันยับเลยนะ เลยคิดว่าอยากจะขยับไปนิดนึง ปีหน้าไม่ชง ปีหน้าดี แต่ถ้าจะคลอดปีหน้ามันต้องหลังตรุษจีนปีหน้าด้วย มันถึงจะเปลี่ยน อย่างปีนี้เราต้องเริ่มทำอะไรใหม่ ประมาณมีนาคมถึงเมษายน คือตอนนี้มันยังไม่ใช่ปีใหม่ตามดวงดาว